ร้อยตรีชัชวัฒน์นะครับ
ในพิธีเปิดอาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูในวันนี้
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวบางปูนะครับที่มีผู้นำที่นะครับได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายนะครับ โดย
ทำไงด้วย ขอบคุณค่ะ พร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยิ้มสวยๆเลยฮะ สนามฟุตซอลด้านนอกเลยครับ มอบให้กับท่านผู้ว่าเป็นที่ระลึกครับ การประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการ พวกเราปรบมือ เรียบร้อยครับ ทุเรียนกรรมการนะครับมาจากประเทศอัฟกานิสถานนะครับ
ครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาเปิดศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์ ซึ่งจริงๆแล้วศูนย์เนี้ยเราเสร็จได้สักสองปีได้ละแล้วติดเรื่องโควิด ความพร้อมยังไม่มีนะครับ วันนี้เรามีความพร้อมแล้วที่เราจะบริการพี่น้องประชาชนนะครับเยาวชนต่างๆนักเรียนต่างๆ ที่มาใช้ศูนย์กีฬาแห่งนี้นะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้เนี่ยประกอบด้วยหลายส่วนนะครับ มีสนามฟุตบอลเจ็ดคน มีสนามฟุตซอลนะครับ ให้กับเยาวชน แล้วข้างล่างก็จะเป็นสนามบาสเกตบอล สนามแบดมินตันนะครับ ภายนอกเองก็จะเป็นเรื่องของ balance bike นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็นหนึ่งในโครงการของซีคอมเพล็กซ์ ที่เราอยากจะเห็นคอมเพล็กซ์แห่งนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความสุข เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ
ตอนนี้นี่มีเยาวชนจะมา อ่าใช้สนามเล่นฟุตบอลบ้างยังครับ
เริ่มมีบางหน่วยงานนะครับที่ขอมาเป็นช่วงๆ แต่จากนี้ต่อไปเนี่ยวันนี้วันนี้เราเรียก soft opening ก็หมายความว่าเราก็จะเปิดทดลองศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะสมบูรณ์จริงๆ น่าจะเป็นปลายปี เพราะเราจะมีอุปกรณ์ฟิตเนส มีศูนย์ฟิตเนสสำหรับผู้ผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสามารถที่จะจองเข้ามาได้นะครับ ที่ผ่านมาเรามีศูนย์อยู่ศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ การเป็นสมาชิกต่างๆ การเข้าถึงต่างๆ ยาก วันนี้เรากำลังจะปรับใหม่ ท่านอาจจะจองผ่านออนไลน์มานะครับ เป็นกลุ่มเป็นคณะ ก็สามารถที่จะจองได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากติดตามข่าวสาร การจับจองการออกกำลังกายของศูนย์ซีคอมเพล็กซ์แห่งนี้ในเว็บไซต์ของเทศบาลนะครับ